ตอนนี้แม่วิ่งตามมาแล้วเลย เจียจี๊ด เรากำลังจะไปขึ้นเรือกัน นี่เรากำลังจะไปขึ้นเรือกันนะ โอ้ยมาใส่ไป
ใจเย็นดีนะ
เดี๋ยวค่อยมา
เดี๋ยวค่อยมาใช่ไหม
เรียกป๊าป๊าจ๋าจ้าหนูหนักอ่ะหนูเจ็บ
เดี๋ยวมานะคะ ขึ้นเรือก่อนเนาะ เดี๋ยวมา ตอนนี้ เรากำลังจะไปขึ้นเรือกัน ป๊าป๊าอย่าไปสิ
ว่าอีปี
เหนื่อย ฮะ
ฮะ
ไหน
ปีซี
อะไรนะ
ชากะ ซี
เบบี้ชาร์ค
ใช่
ไม่มีหรอกลูกนี่มันน้ำจืด
Baby Shark อยู่ในน้ำเหรอ
Baby Shark อยู่น้ำเค็ม
Baby Shark ตึ๊ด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  Baby Shark ตึ๊ด
เริ่มอิ่มแหละฮะ
พูดมาเอง
โถออกมาอีกกับหนอนน้อย
วันนี้มันหนาว
โอ้โหจะดักแด้
กระจอกไปเลยวันนี้ นิดเดียว วันแรกไว้ตั้งแข้งอลิส
เย็นเย็น วันแรกสี่องศา
วันนี้จะไหน
วันนี้น่าแค่แปด
ติ๊กนี่
เราจะเดินไป ขึ้นแพกันนะเจี๊ยะ ขอถ่ายรูปตรงนี้แป๊บนึง
เอาไหมแค่ส่วนตัว
ไปมาถ่าย
รถมารถมา
อุ้ยอุ้ยทางไหนเนี่ย ทางไหน ตกทางไหน คนรอขึ้นเยอะเลย
ไปต่อเลย
ต่อคิวยังไง ป๊าป๊าม้วนมากแพเนี่ย
นี่มีอยู่
เดี๋ยวให้ดู
ไหนไฟออกไฟไหมปากไหม
ตอนนี้ นี่เราจะมาขึ้นแพกันตรงนี้
ไม่มีเลย
นี่ สวยงามมาก ทางนี้ไหม <laughs> เตือนที่นะไม่ตกกับลูกพี่โปแล้ว
อ่ะร้อยแล้ว
อ่ะ อ่ะ
บนนี่
ถามป้านั่นเลย
ไปไหน
ฮะ
อ๋อให้ไหนเออไป
อุ้ยแม่
ต้องร้อยหนึ่ง ช่วยช่วย
พี่คะแพลำนึงค่ะ
นั่งแพครับต้องรอครับ
ค่ะ รอกันนะ นั่งรอก่อนน้อง
แล้วครับ
ไม่แข่งกันอ่ะเนี่ย
หืม <laughs> แข่งกันเลยเหรอ
พี่พายเรือแข่งกันเหรอ
เดี๋ยวดิรอแป๊บนึงนะ แพกำลังมา เดี๋ยวไปนู่นแล้วเขาก็กลับมาเนาะ ค่อยนั่ง อุ้ยนี่หงหง หงอยู่นู่นลูก หงมา เห็นหงไหมลูก เห็นไหม หงอยู่นู่น หงสีขาว
โนไปไหนอ่ะ
อะไรนะ มันลอยไปนู่น
ถ้าจะถ่ายรูปนะ แต่ถ้าจะล่องยาวๆก็ต้องสองคน
ตรงนี้ น้องตื่นเต้นไหม น้อง น้องจะขึ้นแพน้องตื่นเต้นไหม
จะหมดอีกแล้ว
ฮะ อะไรนะ โอ้ย
แถวนี้จกดีอะเนาะ
อืม
มีควัน
อืม
มาทุกครั้งนะ
นู่น ต้องรอจูบพูนมา พร้อมกันสามสี่คัน
มาช้าไปนิดนึงเนาะ อยากขึ้นไหม หรือจะขึ้นเรือไหม หรือว่าจะโดดน้ำ
หืมอยากจะกระโดดน้ำใช่ไหม
อยากโดดไหม
อืม
น้ำเย็นนะ
น้ำเย็นนะเมื่อกี้ไม่ให้จับนะน้ำเย็นนะ
เย็นไหม นู่นมานู่นสองลำ